โจอี้ครับ เอ้ย นะ อี้คาบอะไร อ่ะ คาบหน่อยสิ อ่ะ อ่ะ โอ้ย เก่ง โจอี้เก่ง เก่งจังเลย โอ้ย ดูสิ เงินเอาออกก่อนลูก โอ้ <laughs> เฮ้ย พ่อลูกขนุนของแม่ ใช่ไหม <laughs> ปะ กลับบ้าน กลับบ้าน ปะ ดูนะสิ ทรวดทรงองค์เอว เชฟบะ <laughs> ไป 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 กลับบ้าน